แต่วันเนี้ยวันแรกที่เปิดป๊อกกี้หมูกระทะ อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวรู้กัน คุณอย่าแบบกดดันมือใหม่ได้ไหม
ช่วยกันมีญ่าช่วยกัน
อันนี้เป่าช่วยหรือเป่าดับ
ยิ่งกว่าติดไฟนะเฮ้ยชึบมาเด็กร้าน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 
นี่คือมีเทศกาลหมูกระทะใช่ปะ
ร้านป๊อกกี้หมูกระทะ
นี่คือ soft opening พวกคุณได้มาลองเป็นแก๊งแรก
ร้านนี้นะครับช่วยติดไฟนิดนึงไม่ใช่เอาไฟอย่างนี้มาร้านนี้ช่วยมีไฟนิดนึง
ทำไมไฟเน็ตไอดอลมันไม่ดีตรงไหน
นี่เขาเป็นเถ้าแก่ที่ดีนะคุณถ้าเขาเปิดร้านจริงๆอ่ะลูกค้าติด เพราะว่ามานั่งคุยด้วย
คุยทุกโต๊ะแน่ อย่าไล่ผมพอ
ที่จะเล่าเรื่องความงกของมาร์กี้ให้ เคยรู้เรื่องตำนานมาร์คสามหน้าปะ เจ็บปวดมากอะเรื่องเนี้ยไม่เคยเจออะไรอย่างนี้